กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคะไม่ให้รอช้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะเลิกกันไป ตามไปง้อแล้วก็กลับมาคืนดีกันได้ไม่กี่เดือนสุดท้ายเทกันอีกแล้วนะคะสำหรับนะคะ หนุ่มคนนี้หนุ่มหล่อนะคะน้องแน็กชาลีนะคะประกาศแยกย้ายกับแฟนอดีตแฟนสาวกามินนะคะ ลั่นจากนี้จะไม่ยอมออกมารับผิดแทนนะคะทำเอาแฟนๆช็อกแล้วช็อกอีกนะคะแน็กชาลีไลฟ์สดล่าสุดนะคะบางช่วงบางตอนเผยว่า เรื่องนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเดากันหรอกผู้ใหญ่แล้วนะคะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรกันแต่ผมจริงๆพยายามนิ่งที่สุดแล้วแน็กชาลียังได้บอกในไลฟ์ว่านะคะสำหรับผมตอนนี้ถ้าเทียบจริงๆก็สองอาทิตย์แล้วกับอีกไม่กี่วันผมยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนั่นแหละนะคะตามที่มันเป็นก็คือแยกย้ายจริงๆให้เขาได้ทำตามหลายๆเรื่องในสิ่งที่เขาต้องการนะคะกันไปนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ตัวผมก็ทำดีที่สุดแล้วพยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะหากคุณต้องจะอะไรนะพวกคุณจำคำผมไว้อย่าเสียใจคุณเสียใจผมเสียใจ ว่าพวกคุณเป็นร้อยกว่าคุณพวกคุณเป็นร้อยเท่าผมเสียอะไรมากมายผมเสียมากกว่าพวกคุณเป็นร้อยเท่านะคะ ไปไม่รอดแล้วเนาะ แยกย้ายนะคะ มันไม่ มันไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้วไหมอลันอย่าโกรธแม่นะ มันไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า ใครเตือนก็ไม่ได้เข้าใจป่ะตอนนั้นดังอ่ะ เอาทัวร์ไปลงเขาหมดอ่ะเออใครก็เตือนอะไรไม่ได้อ่ะนะคะ มีเป็นร้อยคอมเมนต์ถามว่าทำไมผมไม่ไปเกาหลีทำไมผมไม่ไปตามหลายคนด่าผมว่าไม่กล้าจะออกไปไหนต้องมีครอบครัวด่าผมแรงๆเยอะมากหลายคนก็รู้ว่าเคยพูดหลายทีทำไมผมไม่ไปเกาหลีแต่สิ่งที่ผมต้องอดทนที่สุดคือไม่ได้ทำผิดอะไรทั้งสิ้นโอ้ตายหาแล้วแต่แต่ต้องออกมาเป็นเหมือนคนผิดนะคะจะให้จบปัญหาคำถามนี้ผมเบื่อมากมากแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่ากามินยังไม่มี plan มาไทยเพราะติดงานครอบครัวและก็เทศกาลของเกาหลีนะคะอีกทั้งมีงานที่เกาหลีที่ต้องเคลียร์ด้วยยังไงเรื่องนี้แฟนๆก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ สุดสุดท้ายจำได้ไหม ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะจบนะคะแล้วก็ทัวร์ก็ไม่ต้องมาลงนะคะเพราะเขาเลิกตัวเขาออกมาประกาศเองว่าเลิกนะคะ เขาออกมาประกาศเองว่า cancel นะคะ can แล้วค่ะแคนาดาแล้วนะคะ เทกันแล้วนะคะ Taylor Swift กันแล้วนะคะเออไม่ใช่มาบอกว่ากูอ่านเองไหมนะคะน้องเขาไลฟ์สดบอกแล้วว่าเลิกนะคะ มากันต่อเลยนะคะจบนะเพจดังตอบชัดนะคะตลกขายรถผิดกฎหมายไม่ใช่นะคะจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนะคะ เมาส์สนั่นโซเชียลนะคะหลังเพจดังเจ๊มอยนะคะออกมาเปิดคำใบ้นะคะเล่าเรื่องดราม่าในแวดวงการตลกนะคะเรื่องเงินเงินทองทองบ้าง บ้างดีอะไรอย่างนี้นะคะก่อนของการขายรถผิดกฎหมายนะคะพอคนรู้ก็ไปไม่ซื้อนะคะพี่ก็เลยยึดเงินมัดจำนะคะหน้าตาเฉยพร้อมกันนี้ยังได้เล่าเรื่องราวว่าว่าด้วยเรื่องตลกท่านหนึ่งนะคะถูกกูนะคะจำหน้าไม่ได้แต่เอ่ยชื่อเอ่ยคือเคยดังนะสมัยก่อนอยู่ๆเนี่ยก็ประกาศขายรถบ้านราคา ห้าแสน พอลูกค้า ลูกค้าอะไรนะ ลูกค้าชื่อไอ้ทองตกลงซื้อขายลดให้เหลือสี่ ลดเหลือ สี่แสน บาท จาก ห้าแสน เหลือ สี่แสน ก็ลดเยอะนะและตอนขายบอกว่ารถเนี่ยถูกกฎหมายเอาไปประกอบอาชีพไปเลยนะคะไอ้ทองมัดจำไปแล้ว สามหมื่น นะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะคนขายบอกรถพี่ไม่ถูกกฎหมาย เหรอไอ้ทองของเงินมัดจำคืน ดังนั้นตลกบอกว่ามีสองทางเลือกคือหนึ่งรับตามสภาพสองไม่คืนเงินมัดจำถ้าไม่ซื้อเอาชิบหายแล้วมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ ซึ่งหลายคนก็ไปโยงว่าเป็นจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มหรือเปล่านะคะหลายคนก็สงสัยนะคะล่าสุดเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์นะคะ อัปเดตคดีดังกล่าวแล้วพร้อมยืนยันไม่ใช่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนะคะใช่ไหม เขาบอกว่าตลกขายรถผิดกฎหมายย้ำไป ย้ำไปตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ใช่พี่จุ๊บจิ๊บไม่ใช่พี่จุ๊บจิ๊บนะคะ และล่าสุดตลกคนนั้นเนี่ยคืนเงินมัดจำให้กับทางไอ้ทองแล้วเพราะเรื่องถึงตำรวจนั่นแหละมันก็ต้องคืนอยู่แล้วแหละลาน ไม่งั้นจะกลายเป็นฉ้อโกง ไม่งั้นเอาฉ้อโกงไม่ได้สิมันจะกลายเป็นหลอกลวงประชาชน อืมฉ้อโกงไม่ได้เพราะฉ้อโกงมันต้องมีผู้เสียหายสิบคนขึ้นไป มันก็จะกลายเป็นหลอกลวงประชาชนมันก็จะเป็นคดีแล้วก็เสียหายตลกคนนั้นคือใครเราก็ไม่รู้เนาะ มันก็ไม่รู้ว่าใครอ่ะเอารถบ้านไปขายสรุปแล้วรถได้เป็นรถผิดกฎหมายเขาก็ต้องเอาเงินคืนสิ ไม่งั้นเดี๋ยวจะซวยกันหมดนะเออนะคะเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมขานะคะวันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ